สวัสดีครับทุกคน พอดีมีคนมาถามพี่อันนะว่าพี่อันสายไฟ ac เนี่ยมันมีผลต่อคุณภาพของ ลำโพงของเสียงหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวพี่อันจะมาทำการทดลองให้ดูนะครับ อย่างแรกนะจ๊ะ ตัวนี้นะครับเป็นลำโพง Active นะครับ ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ข้างละ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อย นะครับ โดยนะครับพี่อันจะเริ่มนะครับจากสายไฟ ac แบบแถมก่อนนะจ๊ะ และจากนั้นนะครับมาเปรียบเทียบกับตัวนี้นะครับ กับสายไฟเห็นไหมจ๊ะเส้นใหญ่มากนะครับ กับตัวที่ซื้อมานะครับ ก็จะให้ดูนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ โดยจะเริ่มจากสายแถมมาก่อนนะจ๊ะ
แช่มช้อยโสภา โวหา ได้จะเปรย งดงามเหลือเกิน ใจเพลินเกินเอื้อนเอ่ย ฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามผู้อายแต่กา หักนักหักหลายมันไม้บ่โรยรา เจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดา บนดอยโอ้เจ้าหงฟ้า แก้วตาดุจพลอยบ่เคยหลุดลอยคือใครเชยชม
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับเพี่ก็จะปิดนะจ๊ะ และก็เปลี่ยนนะครับเป็น สาย ที่เราซื้อมานะจ๊ะ อย่างแรกให้ดูก่อนนะครับว่าขนาดของของความต่างของขนาดนะจ๊ะเห็นไหมครับ เห็นไหมจ๊ะแถมกับซื้อมา เดี๋ยวเสียบเข้าไปนะครับปึ๊บ เดี๋ยวจะให้ฟังทั้งสองเพลงนะครับอันนี้เป็นเพลงอะคูสติกธรรมดานะครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะครับก็จะเป็นเพลงแบบเบสหนักๆนะครับจะมาดูว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างกันของเสียงอย่างไรนะจ๊ะ โอเคครับเพื่อไม่การเสียเวลานะจ๊ะมาฟังกันเลยนะครับกับเพลงเพลงเดิมนะจ๊ะ ปึ๊บ ติดสิจ๊ะ ลืมกดแพรจ้ะอันนี้พี่อันเปิดนะครับจากสัญญาณของ บลูทูธนะครับมา ตั้งความดังไว้เท่าเดิมด้วยนะ
แช่มช้อยโสภาโวหา ได้จะเปรย งดงามเหลือเกิน ใจเพลินเกินเอื้อมเอ่ย ฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำ น้องนางคนงามผู้อายแต่กา หักนักหักหลายมันไม้บ่โรยรา เจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดาบนดอย โอ้เจ้าหงฟ้า แก้วตาดุจพลอยบ่เคยหลุดลอยคือใครเชยชม
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับ เราจะมาลองอีกเพลงหนึ่งนะครับ อันนี้เพลงที่มีเบสหนักๆนะจ๊ะ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at Rapper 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 It's a rapper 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 rapper.
Uh, yeah. กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the break from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไง
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับ เราก็จะกลับมานะจ๊ะ เป็นสายแถมนะครับผม ตึ๊บแกะมาก่อนจ้า นี่เห็นไหมครับ ความต่างของขนาดนะครับ ก็ หลายคนอาจสงสัยนะพี่อั้นมันช่วยได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็พิสูจน์ด้วยหูเลยจ้ะพิสูจน์ด้วยหูเลยนะครับ ของวันนี้ต้องพิสูจน์ด้วยหูอย่างเดียวนะจ๊ะ มา กด pairing ก่อนจ้ะ ปึ๊บ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now ว่า yeah ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now ว่า yeah
Uh, yeah. กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the break from the block. Let's take it back to the top. ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไง
อ่ะอันนี้นะครับก็คือความแตกต่างนะครับของทั้งสองสายนะครับแบบแถมกับแบบซื้อนะจ๊ะก็เป็นไงครับแยกกันออกหรือเปล่านะจ๊ะแยกออกไม่ออกนะครับเขียนข้างล่างได้นะจ๊ะโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้เป็นอย่างนี้นะครับถ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ